หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะนะคะ เข้าสู่ช่อง ยายมุกดานะคะ Mukda tarot เนาะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อาจจะตรงทั้งหมดหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ เพราะการดูดวงดูโดยรวมนะคะ อะไรที่มันดีก็เก็บไปคิดไว้ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ ความรักเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมความรักเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มันตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนที่เรารักคนที่เราคิดถึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ยายขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูนะคะ สัก4ใบนะคะ คนที่เข้ามาดู8ไม้6ไม้เท้า คนธาตุไฟนะคะ คนที่รอคอย คนที่ต้องการให้ความรักชัดเจน คนที่ต้องการให้เขากลับมา คนที่จะกลับมา สารภาพ กลับมาบอกรัก กลับมาชัดเจนนะคะ คนธาตุไฟ ว้าว 6ไม้เท้าแล้วก็ยังมา6เหรียญอีกนะคะ คนคนนี้เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ เป็น partner เป็นได้หมดนะคะ คนคนนี้คนที่เรากำลังคิดถึง คนที่เรากำลังห่วงหา คนที่เงียบ คนที่นิ่งไป คนธาตุดิน <coughs> เด็กไม้เท้า คนทางไกลก็ได้ คนที่เรารอคอย คนที่เงียบกันไป ที่ห่างกันไป คนที่เข้ามาส่อง คนที่ติดตามเป็นไปได้หมดนะคะ คนธาตุไฟ ว้าว 7ไม้เท้า คนที่อยู่ห่างไกล คนที่เงียบ คนที่นิ่ง คนที่ไม่ได้ติดต่อกัน คนที่อาจจะบล็อกกันไปแล้วก็ได้นะคะ มาดูที่ความรักเดือนกันยานี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคนธาตุไฟ นะคะธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างในบางคนก็ดูได้หมดทุกคนนะคะ มาดูกันที่ว่าความรักเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมความรักเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะดูกันนะคะ ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายด้วยเด้อ ความรักเดือนกันยายนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ใบที่หนึ่งว้าว Strength คนที่กำลัง healing ใจ คนที่กำลังเงียบกำลังนิ่งกำลังคิด ฉันจะเอายังไง ฉันอยู่ได้ด้วยตัวฉันเองและฉันเงียบฉันนิ่ง แต่มันนิ่งไม่ได้นะคะ นิ่งแล้วยังมีความเงียบอยู่ ยังมีใจอยากจะมาอยู่ Strength ตอนนี้กำลังคิดกำลัง plan อะไรสักอย่างไหมคนคนนี้นะคะ Devil คนคนนี้กำลังนึกถึง กำลังคิดฮอดคิดถึงเสน่หา คิดถึงที่เคยอยู่ด้วยกัน คิดถึง 18 บวก คิดถึงเรื่องต่างๆที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ คิดถึงวันวานที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะเคยไม่จริงจัง อาจจะเคยเงียบ อาจจะเคยไม่ชัดเจนนะคะ Five of Cup 5ถ้วย คนคนนี้คนที่หันหลังให้กัน คนที่เลิกกันไป คนที่เงียบ คนที่หลอกที่ลวงอะไรประมาณนี้นะคะ เศร้าเหงา ตอนนี้ห่างกันไป จบกันไป เงียบกันไป ยังคิดถึงอยู่นะคะ ความรักในเดือนกันยายนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม The Wheel of Fortune คนคนนี้เริ่มคิด เริ่มมีใจ เริ่มกังวล ทีแรกบอกว่าอยู่ได้ ฉันอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันเงียบ ฉันนิ่ง ฉันไม่ต้องการอะไรประมาณนั้น ตอนนี้เริ่มกังวลแล้ว The Wheel of Fortune โชคกำลังมา ฉันอยากจะกลับไปหา <coughs> คนที่เงียบอยู่นะคะ คนที่เคยทำให้เราเสียใจ คนที่ห่างกันไป ที่ไม่ได้พูดได้เจอกัน ตอนนี้กำลังอยากเข้ามาในชีวิตนะคะ 8เหรียญ ถึงฉันจะนั่งทำงาน ฉันโฟกัสไปที่เรื่องเงินเรื่องงานฉัน แต่ในใจฉันก็ยังมีคุณนะคะ เดือนนี้เดือนกันยา เดือนที่ฉันทรมาน ฉันเงียบไปนาน ฉันอยากกลับมา Justice ดู ทำท่าเป็นเงียบเป็นนิ่ง แต่ในใจคิดอะไรไม่รู้ ฉันต้องคิด ฉันต้องแพลนแล้วล่ะ ฉันอยากจะกลับมาขอโทษ ฉันอยากจะกลับมาคิดฮอดคิดถึง ฉันอยากจะกลับเข้ามาในชีวิต ตอนนี้ฉันจะเอายังไงดี 8ดาบ ฉันมืด8ด้านเลย ฉันจะเอายังไงดี ฉันคิดว่า ฉันไม่คิดถึง ฉันเงียบ ฉันนิ่ง แต่ในใจลึกๆ แล้วตอนนี้กระวนกระวายแล้วนะคะ เดือนกันยานี้ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศไหนนะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่เงียบนิ่งไม่ได้พูดได้คุยกัน อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ใจลึกๆแล้วถึงจะทำงานแค่ไหน ทุ่มเทเวลางานแค่ไหน แต่ใจก็ยังคิดถึง 4ถ้วย นั่งเหงาคิดฮอดคิดถึงนะคะ ถึงจะเงียบจะนิ่งว่าตัดใจได้ แต่ตัดใจไม่ได้ ฉันว่าจะไม่คบไม่ย้อนกลับ ฉันทำไม่ได้ 5เหรียญ โอ้ย 6เหรียญ ขอโทษค่ะ Six of Pen 6เหรียญนะคะ ฉันอยากกลับมา ฉันอยากดูแล ฉันอยากให้ความช่วยเหลือ ฉันอยากคิดถึง ฉันอยากจะมีเธอนะคะ ความรักเดือนกันยานี้ หลายเรื่องหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ Nine of Swords กลางคืนนอนไม่ได้ คิดฮอดคิดถึง แพ้กลางคืน กลางคืนนี้เหงา จะเอายังไงล่ะ ความรักฉัน ฉันบอกว่าฉันเลิกกับเขาแล้วอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเอง ไม่มีอะไร ฉันนิ่ง ฉันโฟกัสไปที่เรื่องการทำงานหาเงินหาทอง แต่ในใจฉันมันอยู่ไม่ได้เนี่ย หนึ่งถ้วย ยังไงก็คิดฮอด ยังไงก็คิดถึงนะคะ หนึ่งถ้วยออกมาบ่งบอกว่าเดือนกันยานี้ความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก สองไม้เท้า นี่กำลังมาแล้ว เดือนกันยา หลายท่านหลายคนที่มีปัญหากันที่นิ่งที่เงียบ <coughs> ไม่ได้พูดได้คุยกัน กำลังจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาความรักของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกนะคะ คนที่เงียบกันไป คนที่นิ่งไป คนที่ไม่ชัดเจน คนที่เลิก คนที่ ไม่อือไม่ฮือแล้วอยู่ๆก็นิ่งเงียบไป ตอนนี้คิดฮอดคิดถึงอยากกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ The Chariot โอ้ คนที่อยู่ทางไกล คนที่เงียบที่นิ่งอยากกลับเข้ามาอยากเดินทางมาหาอยากติดต่อเรานะคะ ใครที่คบอยู่กับต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ที่มีการเงียบนิ่งไม่อือไม่ฮือ ตอนนี้อยากจะกลับมา อยากจะมาคุย อยากจะมาชัดเจนนะคะ อยากจะเดินทางมาหานะคะ The Moon กลางคืนนี้นอนไม่ได้เลย คิดถึงแต่เขา ไม่ว่าเราหรือเขา ความรักเรา ในเดือนกันยายนนี้ ตัวเราเองที่บอกว่านิ่งเงียบไม่เอาและไม่อือไม่ฮือ ฉันตั้งหน้าตั้งตาการทำการทำงาน ตอนนี้ใบหน้าคิดถึงแต่เขานะคะ แปดถ้วย คนที่หันหลัง คนที่เงียบกันไป คนที่เลิกกันไป ตอนนี้ใจไม่อยู่และกระวนกระวายและอยากกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ ห้าเหรียญ คนที่ทำให้เราเสียใจ คนที่เงียบกันไปหันหลังกันไปนะคะ อยากจะมีเราไหม อยากจะได้กลับมาไหมความรักในเดือนกันยานี้หลายท่านหลายคนแบกความรู้สึกหนัก หลายท่านหลายคน หลายคู่ มีการเลิก มีการจบ มีการหันหลังให้กัน บางคนอาจจะนิ่งเงียบ พูดอะไรไม่ออกแล้วไม่อือไม่ฮือแล้ว นะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมาบ่งบอกเลยนะคะ เดือนกันยานี้ การที่นิ่งเงียบเขาจะติดต่อมาหลายคนที่ไม่มี เขาคนนั้นอยู่ไม่ได้ เขาจะกลับมาขอแต่งงานกับเราก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าหนึ่งถ้วยขึ้นมาเลยค่ะ เดือนกันยานี้หลายท่านหลายคนอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีการกลับมา อาจจะมีการขอแต่งงานนะคะ คนที่นิ่งคนที่เงียบอาจจะ มีเรื่องมีราวที่ต้องทะเลาะกัน อย่ากลับเข้ามานะคะ ใจเย็นๆ สองเหรียญถึงห่างกันไปนิ่งเงียบกันไป ฉันก็ลืมคุณไม่ได้ คุณก็ลืมฉันไม่ได้ ไม่แตกต่างกันค่ะ หลายท่านหลายคนอาจจะเงียบมาก เงียบจนไม่รู้จะทำยังไง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจให้เขาคนนั้นกลับมา เป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมานะคะ ไปขอพรอะไรไว้นี่ Three of Swords คนที่เคยทำให้เจ็บปวดรวดร้าว คนที่ทำให้เสียใจนะคะ The Sun โอ้ The Sun ขึ้นมานี่เรียบร้อยเลยนะคะ คนที่นิ่งเงียบ คนที่มีปัญหา คนที่เลิกกันหลายท่านหลายคนกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เดือนกันยานี้ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ The Sun มาพร้อมกับอัศวินเหรียญ สามถ้วย ว้าว ได้ฉลองเลยค่ะ <coughs> นะคะ เดือนกันยายนนี้ หลายท่านหลายคนความรักที่นิ่งเงียบ หลายท่านหลายคนความรักที่เลิกลากัน <coughs> กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจกันจะได้กลับเข้ามาปรับความเข้าใจกัน อาจจะมีเซอร์ไพรส์ อาจจะมีการขอแต่งงาน อาจจะมีขอมั่นหมาย อาจจะมีการบอกรักนะคะ ความรักของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวกนะคะ คนที่นิ่ง คนที่เงียบ คนที่เคยทะเลาะกัน จะชัดเจนขึ้น เขาจะกลับเข้ามาขอแต่งงานกับเรา เขาจะกลับเข้ามา ว้าว เนี่ย ปิดท้ายไพ่ใต้สำรับนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาขอแต่งงาน เขาจะกลับมาทำให้หลายเรื่องหลายอย่างให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ความรักในเดือนกันยายนนี้ หลายๆท่านที่มีปัญหากันที่นิ่งที่เงียบกันไป จะมีการกลับเข้ามา หลายคนอาจจะคิดว่าอยู่ได้ไปก็ไปเหอะเงียบไปนานแล้ว ฉันไม่เอา no สน no care แต่มันไม่ได้ no สน no care นะคะ เขาจะกลับมากลับมาแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีขอแต่งงาน อาจจะมีพูดคุยอะไรให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ